โอ๊ย ผู้ชายรักสัตว์เนี่ย มันน่ารักจังเลยนะคะ
ป๊าด ทำเป็นรักแมว เมื่อวานกูยังเห็นอีนี่เตะแมวอยู่หน้าออฟฟิศ
ก็มันเผ็ดนี่นะ โอ๊ยเผ็ดอ่ะ โอ๊ย โอ้ทำไมเปิดยากจังป๊อปเปิดให้หน่อยสิ ปกติพิมพ์ก็ไม่เคยทานหรอกค่ะ ทำไมขี้ลืมแบบนี้เนี่ย โอ๊ยแย่จัง
แอปอ่อยผู้ไงคะ พวกแกดูไม่ออกกันเหรอ
เหมือนแมวที่บ้านฉันเลยแก ชื่ออะไรปิ่นปิ๊งอะ
อุ๊ยอุ๊ยดูอะไรกันอยู่หรอ ได้ยินเสียง
ดูคลิปแมวนะพิมพ์ดูสิ
โอ๊ย โอ๊ย น่ารักมากเลยอ่ะแมวนี้มันน่ารักเนาะอยากอุ้ม
ป๊าด ทำเป็นรักแมว เมื่อวานกูยังเห็นอีนี่เตะแมวอยู่หน้าออฟฟิศ
สวยให้สามแอปให้ล้านเลยจ้ะ
เออพิมพ์เธอก็เลี้ยงแมวด้วยเหรอ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่
อืมไม่ได้เลี้ยงหรอกจ้ะพอดีว่าที่คอนโดอ่ะเขาไม่ให้เลี้ยงแมวแต่ว่าอยากเลี้ยงมากเลยนะเพราะว่า อยู่คนเดียวอ่ะเหงาเหงา <laughs> เออแล้วป๊อบเลี้ยงแมวหรือเปล่า
ไม่ได้เลี้ยงเหมือนกันนะครับที่คอนโดเขาไม่ให้เลี้ยงนะแต่ผมก็อยากเลี้ยงแมวนะแมวมันขี้อ้อนดี
ขี้อ้อน ผู้ชายรักสัตว์นี่ มันน่ารักจังเลยนะคะ
อืม
อุ๊ยทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
พิมพ์มากินส้มตำกันหมิงใจกับเอใจอะไปซื้อหน้าออฟฟิศอร่อยแซ่บเวอร์
มาสิมาสิพิมพ์มาชิมดูอร่อยมากเลยนะ เออป๊อปมานี่ดิ
จะชิมแล้วนะคะ โอ้โห เผ็ดอ่ะเผ็ดมากเลย โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ยสาว ส้มตำพริกแค่2 เม็ดอ่ะ มันไม่เผ็ดขนาดนั้นหรอกค่ะ
เออจริง เล่นใหญ่รัชดาลัยเวอร์
ก็มันเผ็ดนะ โอ๊ยเผ็ดอ่ะ โอ๊ยโอ้ทำไมเปิดยากจังป๊อปเปิดให้หน่อยสิ ขอบคุณนะ
กินเผ็ดไม่ได้ก็อย่ากินสิพิมพ์เดี๋ยวจะปวดท้องเอานะ
ก็พิมไม่รู้นี่นะแบบเห็นเพื่อนๆเขาทานกันน่าอร่อยอ่ะก็เลยอยากลองชิมบ้างปกติพิมก็ไม่เคยทานหรอกค่ะ
เอ๊ะใจทำไมแกไม่มากับฉันน่ะเห็นไหมฉันต้องซื้อส้มตำกลับไปกินคนเดียวเลย
Sorry นะหมิงใจ ไว้พรุ่งนี้ฉันจะไปจบกับแก
เอ๊ะ เธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันน่ะเจอใคร อีแอปจ้ะ บอกว่ากินเผ็ดไม่ได้ต้องไงมาซื้อส้มตำอ่ะ
อุ๊ย อีหมิง จับโป๊ะแล้วมาเมามอยด้วยนะแก
สวัสดีครับ เหมือนเดิมใช่ไหมครับตำลาวพริกแห้ง 20 เม็ด
จัดมันโหลดเฮีย
ปาดตำลาวพริกแห้ง20 เม็ด แล้วบอกว่ากินเผ็ดไม่ได้เฮ้ย เอาเย่รีบวางทำไมเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยอีเวนเอ้ยเอกสารหายไปไหนวะเมื่อวานยังเห็นอยู่เลย เฮ้ยซิน
ฮะ
ซินจ๊ะ เห็นเจ้าเอกสารของพิมพ์ไหม
ไม่เห็นนะ
ทำไมขี้ลืมแบบนี้เนี่ย เฮ้ยแย่จัง อยู่ไหนนะเจ้าเอกสารเจ้าเอกสารจ๊ะออกมานี่เร็ว มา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 
แหม เรียกเหมือนแมวเลยนะครับ ถ้าเรียกแบบเนี้ยเจ้าเอกสารไม่ออกมาหรอกครับ เดี๋ยวผมช่วยหาเนาะ
ค่ะ อยู่ไหน
นี่พิมพ์ ตำราวพริกแห้ง20 เม็ดเมื่อวานน่ะแซ่บไหม
อะไรหรอ
ก็ตำราวพริกแห้ง20 เม็ดที่แก สั่งไปจบอย่างแซ่บเมื่อวานไง
เพื่อนๆพูดอะไรกันน่ะ ไม่เข้าใจ งงมากเลย อุ๊ยหรือว่าเจ้าเอกสารของพิมพ์จะอยู่ในรถ ไปดูก่อนนะอยู่ไหมนะเจ้าเอกสารเจ้าเอกสาร
โอ้ย ฉันหลับเมื่อยแทนมันจริงๆเลย เป็นอะไรของมันวะ
แอปอ่อยคู่ไงคะพวกแกดูไม่ออกกันเหรอ
เออ ฉันก็ว่านะพักเนี้ยดูมันแปลกๆก็ไม่รู้
ฉันนี่ถึงกับงงเลยแหละขึ้นขึ้นลงลงตามแทบไม่ทันนะ
พยายามแทบตายหารู้ไหมเป้าหมายของนางอ่ะอาจจะไม่ชอบก็ได้
เออ กูก็ว่าแหละใครจะไปชอบเนาะผู้หญิงแอ๊บเอ๋อย่างนั้นอะ
ขอบคุณนะป๊อปที่ช่วยพิมพ์หาเจ้าเอกสารจนเจออะ
เออนี่พิมพ์ป๊อปทุกคนเย็นเนี้ยเราปาร์ตี้กันที่ออฟฟิศไหมไหนๆก็สิ้นเดือนละฝนก็ตกด้วยเนี่ย
อืม ได้สิ สิ้นเดือนพอดีเลย พิมพ์กลับบ้านดึกได้ใช่ไหม
อืมก็ได้อยู่นะเพราะว่าพิมพ์อยู่คนเดียวแต่ว่าขับรถตอนกลางคืนอ่ะมันน่ากลัวนะพิมพ์อะกลัวว่าผีจะโผล่มาจ้าเอ๋อย่างเงี้ยโอ๊ยน่ากลัว
พิมพ์นี่น่าเอ็นดูนะ งั้นเดี๋ยวผมไปส่งคุณที่คอนโดนะ ดีไหม
จริงเหรอ ได้สิแต่ว่า ห้ามขับรถเร็วนะเพราะว่าพิมพ์กลัว
อ๋อ
เออ งั้นเดี๋ยวฉันอ่ะจะโทรชวนแฟนฉันมาด้วยคนนะ ถ้าใครมีแฟนก็ชวนมาด้วยได้นะ แฟนฉันจะได้ไม่เหงาไง โอเคนะ
โอเค
โอเคจ้า
ไปฉันไปซื้อของก่อน
อ้าวพิมพ์
อือ ยียีแล้วแฟนเธอล่ะ
อ๋อ เขาติดธุระเขาไม่มาแล้วอ่ะ อืม
เฮ้ยหนิงใจ ป๊อปล่ะ
นู่นไงมานู่นแล้ว
อุ๊ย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 ยังไงคะเนี่ยสองคนเนี้ยมาถึงก็ยืนคู่กันเลยนะ
แหม
เอ้า นี่พิมพ์ไม่ดื่มเหล้าเหรอครับ
อืม พิมแพ้น่ะ บางทีนะแค่ได้กลิ่นน่ะ ก็เมาเลยอ่ะ
งั้นเปลี่ยนไปดื่มม็อกเทลไหมครับ หรือว่าน้ำผลไม้ดี เอ้าตุน นี่ตุนครับ
สวัสดีจ้าตุล แหม ได้ยินชื่อมาตั้งนานไม่เคยเจอเลยอะ
นั่นน่ะสิ เห็นคบกันมาตั้งนาน ไม่ยอมเปิดตัวสักที
เกรงใจนะครับ เห็นวันนี้พี่ยีเนี่ยพาแฟนมา ผมเลยกล้าพามาครับ
อ๋อ คุณป๊อปกับคุณตุ่นเป็นเพื่อนสนิทกันมานานใช่ไหมคะ
เปล่าค่ะ เป็นแฟน
ฮะ เป็นแฟน หืมอีโรคจิต มึงคิดไม่ซื่อกับคุณป๊อปเหรอฮะ กูอ่อยของกูมาเป็นปี
มึงนะสิอีโรคจิต มึงอ่อยมาเป็นปีๆ กูเป็นเมียมันมาตั้ง5 ปีกูยังไม่พูดเลย
ๆเมีย ป๊อปไม่จริงใช่ไหมอ่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะป๊อปฮะไหนบอกว่าพิมพ์หน้าเอ็นดูฮะไม่ทำแบบนี้อ่ะ
เออ กูก็เอ็นดูความแอ๊บของมึงนี่แหละค่ะ กูนี่ขอกราบ ในความพยายามของมึงนะคะ ทำสิ่งเล็กเสียงน้อย <laughs> โตเป็นควายทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ถามจริงเถอะค่ะ อายุสมองเนี่ย2 ขวบปะคะ เนาะ ปลาร้านั่น
นี่ พวกมึงหัวเราะอะไรกัน
ไม่เป็นไรนะพิมพ์ อย่างน้อยอ่ะก็ได้เพื่อนสาวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน
นี่อีหมิงแผนของมึงเนี่ยมันเทิงกว่าที่กูคิดอีกว่ะ
ใช่ไหมล่ะ ใครว่าล่ะ ไอ้ป๊อปอะมันไม่ชอบผู้หญิงเลยต่างหาก
ฮะ ยังไงไหนเล่า
ก็ไอ้ป๊อปอะมันคบกับเพื่อนตุ่นใจฉันมา5 ปีละ จริงๆอะป๊อปมันก็ไม่ได้ปิดบังอะไรหรอกนะ แต่ที่ฉันไม่เมาท์มอยอะก็เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว งั้นเอางี้ไหม ฉันมีแผน ยี่ เป็นไงแซ่บปะ
พิมพ์โทรหาก็มาห้าบาท ปิกบ้านแล้วละเข้าใจ เออ แล้วต่ำลาวอ่ะจะกินอยู่ก็ซื้อละไปฮื้อละ
อุ๊บ ผัวมาตามว่ะ
ซื้อต่ำลาวไว้รอว่าสั้น
วันบ้าเลยวะเนี่ย
เอา
โอ้โห โห เปิดน้ำไม่ได้ แต่เปิดเบียร์อย่างคล่องอ่ะ
ไปไปปิดบ้านลมแบบดีเงาลูกให้ลงนี่
시간 앞에 모든 것이 하나 둘 사라져갈 때 감는 꿈 놓지 못.